เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมนะครับเส้นทางแข่งมาจองนะครับ วันนี้ก็ มีทุนมา150 บาทนะครับโอเค
可以看看你的牌了哦。
ก็เดี๋ยวจัดไปเบาๆแล้วกันนะครับ เบละ4 บาทเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ
快点吧，我等的花都谢了。
ไป10หมุนก่อนเบาๆนะครับฝากเพื่อนกดติดตามด้วยแล้วกัน นะครับ แล้วก็นะครับรับชมนะครับเพื่อความบันเทิง มา ไปก่อน10หมุนอีกนะครับแม่รู้สึกว่าวันนี้ มันจะไม่จ่ายเราเลยนะ เป็นไปได้ยังไงนะครับวันนี้รู้สึกว่าดวงยังไม่ค่อยดี50 บาทสุดท้ายช่วยพ่อด้วย
东园一点红。
มาละ เอาอีก10หมุนแล้วกันนะครับมา
东园一点红。
150 บาทเราจะทำกำไรได้หรือเปล่าวันนี้
二条。
ขอหน่อยฟรีเกม bet 4 บาทหน่อย ฮึบ อ่ะเรียบร้อย นะครับโอ้โห นะครับก็รอบสุดท้ายนะครับ20 บาทสุดท้ายนะครับมันก็ เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่า แม่แต่เมื่อกี้นี้คิดว่ามันจะไม่มาแล้วนะครับ
全中。
วายมา4ตัวรู้เรื่อง ฮึบ ตามด้วยอีก2ตัว แล้วไหลด้วยตัวแดงด้วยนะครับเนี่ย ยังไหลอยู่นะครับ
二条。
มาผมนึกว่าฟรีในฟรีมาแล้วนะครับมาเหลืออีก9หมุนนะครับ แล้วยังไง ก็ยังมีตัวจ่ายอยู่นะครับมาวายมารอเราอยู่ วายมาสวย ยังไม่จ่ายนะครับโอ้โห ฟรีเกมสุดท้ายของเรา โอ้โหนะครับแม่ รอบนี้ได้มา 1,033 บาทนะครับก็ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ
东园一点红。
ก็พกมา150นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปละเพราะว่า เราได้กำไรแล้วนะครับได้แล้วเราต้องเลิกนะครับเดี๋ยวว่า แตกเยอะนะครับเดี๋ยวก็ มีดราม่านะครับใต้คอมเมนต์ผมอีกนะครับ โอเคนะครับ เอานะครับแต่ก่อนไปนะครับ ฟรีเกมเข้าอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้โห
东园一点红。
มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับโอ้โหเมื่อกี้นี้ก็บอกว่ากะจะไปแล้วนะครับแต่มันเข้าฟรีเกมอีกก็ ต้องดูมัน ผมจะบอกในคลิปตลอดนะครับว่ายังไงรู้ไหมรับชมเพื่อความบันเทิงครับ อันเนี้ย เอามาสวยนี่ตัวไม้มาสวย
二条。
เฮ้ย 4หมุนสุดท้ายเพื่อนเอ๋ย วายมาสวยอยู่นะครับโอเค แม่ เฮ้ยเหลือ2หมุนสุดท้าย
娃娃。
แม่5แถวนะครับถ้าได้เป็น2แถวเนี่ย เฮ้ย ได้มา79 บาทนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าได้กำไรประมาณอ่ะตีไปเป็น 1,000 แล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม